วิชาการเป็นเลิศ เทิดคุณธรรม นำวินัย สานใจชุมชน ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีพื้นที่ ยี่สิบเก้า ไร่ สองงาน แปดสิบ ตารางวา โดยมีนายประสานไผ่ล้อมเป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียน ปัจจุบันมีนายสุพิษอาจเชื้อ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายบุญจันทร์ล้อมค้อม ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีมุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนสะอาด มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวทันเทคโนโลยี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ อัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสร้างการดี สีประจำโรงเรียน สีชมพูและสีฟ้า โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบ คน โดยได้แบ่งการบริหารจัดการออกเป็น สี่ กลุ่มงานได้แก่ หนึ่ง ด้านงานวิชาการ โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีได้จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาทักษะกระบวนการคิด โดยได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตรและตัวชี้วัด ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ รู้จักการทำงานร่วมกัน และเรียนรู้การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม สอง ด้านงานบริหารบุคคล โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีได้มีการกำกับติดตามส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น การปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวัน การปฏิบัติหน้าที่ของกลุ่มส่งเสริมงานกิจการนักเรียน การดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน ตลอดจนการเข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรในโรงเรียน สาม ด้านงานบริหารงบประมาณ โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีได้มีการบริหารงบประมาณตามวัตถุประสงค์ มีความถูกต้องตามระเบียบและมีความโปร่งใส โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีได้รับงบประมาณซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ และสิ่งก่อสร้างอื่น ๆ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำและโรงอาหาร นอกจากนั้นยังได้รับงบประมาณในการจัดซื้อหนังสือเข้าห้องสมุด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง สี่ ด้านงานบริหารทั่วไป โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีได้ดำเนินการพัฒนาปรับปรุงบริบท ห้องเรียนอาคารสถานที่ต่างๆ ให้มีความร่มรื่น สวยงาม สะอาด ปลอดภัย และส่งเสริมต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศให้ทันสมัย ครอบคลุมและเป็นปัจจุบัน นอกจากนั้นยังได้ประสานความร่วมมือกับองค์กรต่างๆอยู่เสมอ เนื่องด้วยโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน อาทิเช่น คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง สมาคมศิษย์เก่า และองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทุกระดับ ส่งผลทำให้โรงเรียนมีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ เด็กชายธีรเมธแพรงาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการสอบทางการศึกษาระดับชาติโอเน็ต หนึ่งร้อย คะแนน จากสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติ รางวัลชมเชยกิจกรรมบริษัทสร้างการดีระดับประถมศึกษา ในระดับภูมิภาคของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางสาวพิมพิสายงทองได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาบูรณาการด้านบริหารจัดการ และได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นายสุพิษอาจเชื้อได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม และโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี ได้รับรางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ